โรงแรม มัลดีฟส์ รีสอร์ทนะคะ แล้วก็ตอนเช้านี้พนักงานจะทำความสะอาด สระว่ายน้ำ ช่วงนี้จะเป็นตอนเช้าน้ำทะเลซัดเซาะเสียงน้ำทะเล ได้ยินกันหรือเปล่า ยามเช้านี้ตามมาดูท้องทะเลคนเล่นน้ำนะคะ มีซุ้มนั่งเล่น ให้เพื่อนๆเสมือนว่าได้มาทะเลด้วยกันนะคะ ดูมุมต่างๆทางเข้าของ
ค่ะ
ทะเลเราจะเข้าไปที่พักนะคะ ทางนี้จะนิยม จาก บอระเพ็ดออกดอกข้างล่างก็มี ทานข้าวด้วยกันนะคะ อาหารบุฟเฟ่ต์ ค่ะ ยามเช้านี้เราทานข้าวเสร็จเรามานั่งเล่น ตรงนี้มีเป็นสถานที่ไว้ทานอาหาร แต่ทุกคนจะกินในห้องแอร์นะคะ ทานข้าวแล้วเราก็จะมาเดินดู มันมีสระว่ายน้ำเล็กของผู้ใหญ่แล้วก็เป็นที่พักทานอาหารได้ค่ะ เชิญเพื่อนๆดูนะคะบรรยากาศของ ตอนเช้าค่ะ ตอนเช้านี้ก็น่าจะอยู่ที่8 โมงพอดีเป๊ะ ตรงนี้สระว่ายน้ำทั้งผู้ใหญ่และเด็กนะคะ เพราะว่าตื่นเช้าก็เห็นคนเขาเล่นน้ำ นักเล่นน้ำก็เล่นกันแบบทั้งวันเลยค่ะ ตอนนี้เขาจะพาเพื่อนๆมาดูการจัดสวนของเขาดูเก๋ไก๋ดีนะคะ ดู ยามเช้าอากาศชื่นชมแล้วเพื่อนๆลองดูว่าเป็นต้นอะไรนั่น ทางขึ้นจะเข้าที่พักตอนนี้กำลังจะเข้าที่นะคะ ตอนนี้พาเพื่อนๆมาอำเภอแกลงจังหวัดระยอง มาดูสุนทรภู่นักแต่งกล ระดับโลก แต่งให้กับ พระอภัยมณีเป่าปี่และผีเสื้อสมุทร ผีเสื้อสมุทรน่ารักไหมอ้วนท้วมสมบูรณ์นี่ค่ะนี่คือผีเสื้อสมุทร อยู่ในแอ่งน้ำนะคะ สวย อ้วนท้วมสมบูรณ์ดีค่ะ แล้วก็ดู นางเงือก ตอนนี้ผีเสื้อสมุทรกำลังจ้องดูนางเงือก นี่ค่ะสุดสาครขี่ม้านิลมังกรนะคะ แล้วมือสีฤาษีทำมือดีดี ดี